You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
นะครับมาท่านสุดท้ายกันนะครับพี่โจสวัสดีครับ
สวัสดีครับปอมครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
สวัสดีครับ ครับก็ผมเกริ่นให้กับนักลงทุนต้นรายการนะครับว่า ในช่วง 2-3 อาทิตย์นี้นะครับหน้าหุ้นก็คือรู้สึกว่าจะมีการขายกำไรหุ้นกลุ่ม Reopening นะก็มาเล่นกลุ่มล็อกดาวน์เป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งกลุ่มล็อกดาวน์ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะมีการเก็งกำไรกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยางนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ gadget นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่งออกโลจิสติกนะครับแล้วก็ล่าสุดมา AMC ละนะครับซึ่งหน้าหุ้นมันก็เริ่มวน นะครับวันนี้ ผมก็เลยจะมาชวนพี่โจอธิบายแชร์กับนักลงทุนว่ามันจะมีอีกหนึ่งกลุ่มซึ่งเดิมเอาเดิมก่อนสถิติเนี่ยมันดันเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่มันดันได้ประโยชน์ทางอ้อมนะครับจากการล็อกดาวน์ที่มีคนเปลี่ยน behavior จากการอยู่คอนโดอาจจะมากลับมาอยู่บ้านหรืออาจจะมีการซื้อบ้านหลังที่2นะครับเลยทำให้ AP เนี่ยเติบโตแบบเซอร์ไพรส์ตลาดขึ้นมานะครับ
อืมใช่ครับ
กำลังจะมาคุยกับพี่โจว่าพี่โจคิดว่าภาพในปี 2020 ที่มีคนคิดว่าเฮ้ยมันซื้อบ้านไปแล้วมันไม่น่าจะทำให้21มันโตต่อได้เนี่ย 2021 แล้วภาพผสมกับการล็อกดาวน์ในไตรมาส 2 ด้วยเนี่ยภาพมันจะเป็นยังไงครับพี่โจ
ได้ครับ จริงๆภาพตลาดอสังหาโดยภาพใหญ่เนี่ย มันไม่ได้ดีกว่าปีที่แล้วนะครับทรงๆนะครับอันนี้ต้องพูดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็แนวโน้มของการพฤติกรรมของผู้ซื้อเนี่ยมาที่บ้านแนวราบเนี่ยก็ชัดเจนมากขึ้นก็คือสัดส่วนของการซื้อคอนโดเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญ จากเดิมทีเดียวก่อนหน้าโควิดเนี่ย 50-50 ตอนนี้เนี่ยแนวราบขึ้นมาเป็น 70 ถึง 75% ละก็คือกินแชร์ไปหมดขณะที่ Market Size เนี่ยก็ลดลงจากก่อนโควิดประมาณสัก 20% นะครับแต่ว่าปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยเดิมทีเราคิดว่าปีนี้เนี่ยภาพตลาดมันจะพลิกฟื้นขึ้นจากความคลี่คลายของโควิด GDP จะเป็นบวกแต่ล่าสุด GDP เป็นเท่าไหร่แล้วครับคือ forecast กันก็ของเราก็ลดเหลือ1ละจากเดิม
1
1.8 ก่อนหน้านั้นอาจจะสูงกว่านั้นด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้น ก็เป็นผลมาจากโควิด third wave ที่ดูจะรุนแรงและลากยาวกว่าที่เราคิดนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของผู้เล่นที่เป็น developer เนี่ยจริงๆก็อาจจะต้องมีการแบ่งกลุ่มกันเพิ่มเติมอีกจากเดิมทีเดียวก่อนหน้าโควิดก็จะบอกไอ้ listed จะดีกว่า non listed นะครับแต่คราวนี้เองเนี่ยใน listed ด้วยกันเนี่ย มันก็จะมีคนที่พัฒนากลยุทธ์ที่แตกต่างกัน มีการทำ marketing ที่แตกต่างกันมีการปรับ product ที่แตกต่างกันเนี่ยมันก็เลยทำให้ แต่ละบริษัทอาจจะมีผลประกอบการที่ต่างกันด้วยนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเข้ามาที่ AP เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าก่อนโควิดเนี่ยเขามีเครื่องยนต์อยู่2เครื่องเหมือนกับ developer อื่นก็คือคอนโดกับแนวราบ ซึ่งคอนโดเนี่ยเครื่องมันก็ค่อยๆดับดับดับลงตาม sector นะครับตั้งแต่มีในส่วนของ LTV ปี 19 ปีที่แล้วเริ่มมีโควิดนะครับดูเหมือนจะดับเข้าไปทำให้พวกเราเนี่ยเดิมทีเดียวก็คิดว่า AP ก็จะเป็นหนึ่งในหลายบริษัทที่ผลประกอบการน่าจะมีโอกาสติดลบ ได้สูงโดยเฉพาะในปีนี้นะครับขณะที่คนที่ทำ pure low rise นะครับอย่าง Land and House ที่มีแนวโน้มแนวราบเยอะกว่าคอนโดมาอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยเขาน่าจะ enjoy ต่อในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของ industry แต่กลายเป็นว่า กลยุทธ์การเพิ่มพอร์ตของ AP ในส่วนของแนวราบที่โครงการไซส์ไม่ใหญ่แล้วก็กระจายไปยังทำเลทั่วกรุงเทพและปริมณฑลอย่างมากนะครับโครงการ on hand จากเดิมแบบ 4-50 โครงการตอนนี้มีเป็น100โครงการเนี่ยมันทำให้แล้วก็มีการปรับ product นะครับในส่วนของตัวบ้านแล้วก็ after sale service อย่างต่อเนื่องคือการสร้างแบรนด์ที่ดีด้วยเนี่ยก็ทำให้ยอดขายเขาเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งเราเคยรายงานไปแล้วว่าไตรมาส1ที่ผ่านมาไตรมาส2ที่ผ่านมาเนี่ย Presale แนวราบเนี่ยได้ 9,100 ล้านซึ่ง ถือว่าสูงมากๆนะครับในอดีตไม่เคยมีบริษัท developer ไหนเคยทำได้ต่อไตรมาสเกินหมื่นล้าน สูงสุดก็คือพฤกษาปี 15 นะครับ Q2 ทำได้ 9,400 เพราะฉะนั้นตอนนี้ AP เป็นเบอร์ 2 ละสำหรับ Presale ราย quarter ที่เป็นแนวราบที่สูงสุดนะครับแล้วก็เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นคนแรกที่มีโอกาสที่จะทำ Presale แนวราบรายไตรมาสเกินหมื่นล้าน นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตรงนี้มันก็ทำให้ผลประกอบการเพราะว่าแนวราบถ้าบอมดูเนี่ย มันขายปุ๊บแล้วมันโอนเร็วกว่าขายคอนโดแล้วโอนเพราะเนี้ยมันจะดันตัวผลประกอบการระยะสั้นได้ดีและตัวเนี้ยไอ้เครื่องยนต์ตัวเนี้ยอีกตัวหนึ่งของเขาที่เป็นแนวราบเนี่ยที่มันโอ้โหติดเทอร์โบเข้าไปเนี่ย
ใช่
จากเครื่องธรรมดาติดเทอร์โบเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้สามารถที่จะไป cover ในส่วนที่มันหายไปของตัวคอนโดได้ อย่าง completely เลยนะครับเดิมทีเราเคยคิดว่ากำไรปีนี้ของ AP จะติดลบจากปีที่แล้วแต่ตอนนี้วันนี้เรามีการปรับประมาณการขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้กำไรในปีนี้ของตัว AP เองน่าจะเป็นจุดสูงสุดใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งมันจะเป็น specific case ซึ่ง จะมี developer อย่างเงี้ยอยู่ 2-3 เจ้าที่จะสามารถทำได้แบบนี้แล้ววันนี้เดี๋ยวขอพูดของ AP เป็นพิเศษนิดหนึ่งละกันนะครับ ด้วยเหตุนี้เองเนี่ย เราก็มีการปรับประมาณการขึ้นนะครับในส่วนของตัวกำไรปีนี้ปีหน้าปีถัดไป 6% 8% แล้วก็ 2% จากยอดขายครึ่งปีแรกที่ดีกว่าคาดแล้วก็ทิศทางการเปิดตัวโครงการใหม่ที่ณขณะนี้เขายังออนอยู่ว่าจะเปิด โครงการใหม่เป็นจำนวนมากแล้วก็มีการปรับตัว target price ขึ้นจาก 9.80 บาทเนี่ยเป็น 10.30 บาทนะครับครึ่งหลังนอกจาก backlog ที่มีเยอะจะรับรู้จากคอนโดที่ในหน้านี้ที่บอมโชว์2ตัวนะครับอโศก ไลท์อโศกไฮป์แล้วก็ไลท์ลาดพร้าววาเล่ที่เป็น under JV แล้วเนี่ย เขาก็จะมีการเปิดตัวโครงการคอนโดใหม่4โครงการนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่เปิดเยอะแหละแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนที่เปิดเยอะที่สุดนะครับแต่ก็ถือว่าเป็น คนที่มีการเปิดตัวโครงการคอนโดเยอะมากๆเป็นลำดับต้นๆ นะครับก็ 12,800 ล้านก็ตอนนี้เริ่มทำการตลาดแล้วที่พระราม4อโศกนะครับก็เดี๋ยวก็จะทำการตลาดเพิ่มนะครับที่รัตนาธิเบศร์นะครับแล้วก็จะมีทำต่อที่ในส่วนของตัวลาดพร้าวแล้วก็ตัวอรุณอมรินทร์เพิ่มเติมเข้าไปเพราะเนี่ยมันก็จะเป็นการสร้างพอร์ตสำหรับ2ปีข้างหน้าที่คอนโดน่าจะกลับมาแล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์อีกตัวหนึ่งที่ติดขึ้นมาแล้วก็ทำให้ AP เนี่ย มี2เครื่องยนต์ละแล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยเติบโตขึ้นได้อย่างต่อเนื่องอันนี้คือเป็นภาพคร่าวๆที่เราที่บอมถามมาในมุมของ Outlook ก่อนนะครับ
ครับพี่โจครับแล้วมาถึงเรื่องของไตรมาส2บ้างคือก่อนหน้านี้ตลาดแล้วเราประเมินว่ากำไรมันน่าจะอยู่ประมาณไหนนะครับแล้วก็ล่าสุดที่เราพูดคุยกันมามันน่าจะจ้ำมาอยู่ประมาณไหนนะครับพี่
ครับจริงๆเดิมทีเดียวเนี่ยไตรมาส2เราคิดว่ามันจะเป็นหลุมของปีนี้เพราะ Q1 เนี่ยมันมีโมเมนตัมของคอนโดในปีที่แล้วโอนต่อเนื่องมานะครับและยอดขายไม่ได้แย่นะครับ 7,000 เกือบ300 ล้านจากกราฟตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ฐานของเขาเนี่ยที่ 1,400 ล้านเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงมากอันนี้ใน Q2 เองเราก็คิดว่ากำไรน่าจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญเดิมทีเดียวเราทำ700 ล้านเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าด้วยยอดขายโครงการแนวราบที่ดีกว่าคาดมากที่เราพูดว่า 9,000 กว่าล้านเนี่ยเป็น record high ของเขา แล้วก็สูงกว่าที่เราคาดไว้เยอะแล้วก็เป็นตัวสำคัญที่ทำให้เรามีการปรับประมาณการปีนี้ขึ้น นะครับก็จะทำให้กำไรของไตรมาส2เนี่ยเราประเมินไว้ว่าจะลดลงแค่ 8% year on year แล้วก็ 21% Q on Q เป็น 10,000 เป็น 1,100 ล้าน ซึ่ง 1,100 ล้านเนี่ยถือว่าสูง มากนะครับเพราะถ้าเกิดเราดูครึ่งปีเนี่ยถ้าเราทำถูกนะครับมันจะได้อยู่ที่ 2,500 ซึ่ง 2,500 ถ้าเราไปดู consensus โดยรวมที่เขาทำกำไร AP ปีนี้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก4 3 3 3,000 ประมาณสัก 4,000 บวกลบอ่ะ นั่นหมายความว่าครึ่งหลังเนี่ยเขาคิดว่าจะทำกันได้แค่ประมาณสัก
1,500
1,500 เท่านั้นเองซึ่ง
โอ้โห
ถ้าดูตามเพสแบบนี้แล้วเนี่ย ดูการเปิดตัวโครงการใหม่ถ้าเขาทำได้ตามนั้นจริงการโอนกรรมสิทธิ์ไม่ได้มีการยกเลิกจริง เราคิดว่าอันนั้นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสิ่งที่เขามีโอกาสทำได้สูงมากๆอยู่แล้ว นะครับเพราะเนี่ยเราก็คาดหวังถึงการอัปเกรดของตัวตลาดด้วยเช่นเดียวกับเราที่มีการอัปเกรดขึ้นมาโดยปัจจุบันเนี่ยกำไรของเราที่เราทำใหม่เนี่ยก็สูงกว่าตลาดประมาณสัก 10% โดยเฉลี่ยในช่วง3ปีครับ
โอเคได้เลยครับพี่โจวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ